ปี สองพัน หนึ่งร้อยหก เกิดสงครามขึ้น นะครับเรียกว่าสงครามช้างเผือก ทุกคนเนี่ย นับถือแล้วก็บูชาช้างเผือกมากเพราะว่าช้างช้างเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มหึมามากเอ๊ะแต่เราจะรู้ได้ไงว่าว่าอันไหนเป็นช้างเผือก นะครับเออเพราะมันต้องมีสิ่งที่เป็นสีขาว สีขาวเหมือนงาของเขางางาช้างสีขาวสีขาวแบบงาช้างเนี่ยนะครับไม่ใช่มีสีขาวเหมือนกระดาษ ที่เราเขียนหรือสีชอล์กของเรา แต่มันเป็นสีขาวที่ออกนวลนวล มีสีเหลืองไข่ไก่นิดนึง เราจึงเรียกมันว่าสีขาวงาช้างนั่นเอง นะครับและสีของช้างเผือกเป็นยังไง ช้างเผือกเนี่ยนะสังเกตง่าย มีเจ็ดลักษณะถ้าช้างมีเจ็ดลักษณะเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ หนึ่งที่ตา เด็กๆดูที่ตาเด็กๆก็จะรู้ว่าเอ๊ะตาปกติในตาของช้างเผือกนี่นะครับในตาก็จะมีสีขาวๆคล้ายๆมีสีชมพูอยู่ด้วย นะ ตาหนึ่งตาสองเวลายกงวงขึ้นนะ ยกปุ๊บใต้เพดานปากนี่นะครับมันจะมีควานสีขาวๆนะครับเพดานสีขาวตรงนี้ สามลักษณะพิเศษของช้างเผือกอันที่สามเห็นได้เด่นชัดเออใครไปเขาดินกับคุณแหลมบ้างคราวที่แล้วเออเห็นเล็บช้างหรือเปล่าเล็บช้างเป็นสีเดียวกับกับผิวของเขาคือสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีดำไปเลย แต่ถ้าเล็บช้างของช้างเผือกจะเป็นสีขาวหรือสีงาช้างนะเล็บเล็บของเราเนี่ยยังไม่ขาวเท่าเลยแต่ถ้าเล็บของของช้างเผือกจะเป็นสีขาว ประการต่อมาอะไรครับลูก ผิวไงผิว ผิวก็เป็นสีขาวนะครับสีขาวแบบไหนนะโบราณเขาเรียกว่าสีขาวหม้อใหม่ เอ๊ะแล้วคำว่าหม้อใหม่คืออะไรนะคำว่าหม้อใหม่เนี่ยก็คือหม้อสมัยก่อนไม่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหรือหม้อสแตนเลสหม้ออลูมิเนียมอย่างที่เราหุงอยู่เนี่ยนะครับเขาใช้หม้อดินเผาหม้อดินเผาที่ใส่กระดูกแม่นาคนั่นแหละนะครับหม้อดินเผาเนี่ยเพื่อเผามาใหม่ๆนะสีจะสีขาวๆนวลออกชมพูชมพูสวยเลยนะครับ เอ๊ะไปเท่าไหร่แล้วนะตา เพดานนะครับเล็บผิวสี่เลยใช่ไหมอ่าประการที่ห้ามีอะไรอีกประการที่ห้าของช้างเผือก ขนไงขนหรือผมเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นสีขาวขาว สีขาวเหมือนอะไร เหมือนผมหงอกของคุณพ่อคุณแม่ไงเหมือนผมหงอกของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาม่าอากงเลย แต่ขาวหมดเลยนะขาวทุกเส้นเลยขาวทุกเส้น
ขาวเหมือนคนแก่ด้วย
ครับห้าแล้วใช่ไหมครับห้าแล้วหกอะไรครับหก หางนั่นเองนะหางของช้างเผือกจะต้องเป็นสีขาวด้วยนะเป็นเหมือนเหมือนคนที่ผมขาวทั้งศีรษะหางนะครับจะเป็นสีขาวล้วนเลย และประการที่สำคัญที่สุดนะครับของของช้างเผือกก็คืออัณฑะอัณฑะจะต้องเป็นสีขาว อะไรกันนะอัณฑะเด็กๆรู้จักอัณฑะหรือเปล่าลูกอัณฑะ เด็กผู้หญิงต้องไม่รู้จักหรอกนะครับแต่เด็กผู้ชายต้องรู้จัก ซันเนี่ยนี่ซัน ซันลุกขึ้นซันลุกขึ้นซันจูเนียร์อยู่ไหนซันจูเนียร์ ซันจูเนียร์นะอ้าวนั่งลง เจ๋งลุกขึ้นเจ๋ง นี่เจ๋งเจ๋งนี่บิ๊กบิ๊กเจ๋งอยู่ไหนนี่บิ๊กเจ๋ง บิ๊กเจ๋ง นี่นะมีก้าวนะ เจ๋งจูเนียร์อยู่ไหนเจ๋งจูเนียร์ อยู่ตรงนี้ เอออยู่ตรงตรงจูน้อยเนี่ยข้างๆจูน้อยของเจ๋งมีอะไรครับ ฮะมีไข่สองข้างเล็กๆนะครับทุกผู้ชายทุกคนมีสัตว์สัตว์ตัวผู้ทุกตัวมีตรงนั้นเขาเรียกว่าลูกอัณฑะลูกอัณฑะเป็นสีขาวเหมือนกันเจ็ดประการแล้ว ข้อที่เจ็ดเนี่ยที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า บ่งชี้ว่าถ้าช้างเผือกจะต้องเป็น ตัวอะไรลูก ตัวผู้เท่านั้นเองหรือเป็นผู้ชายเท่านั้นเอง นะช้างเผือกจะเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นเอง เอาละสิปรากฏว่า ตอนนั้นน่ะปีสองสองเอ่อสองพันหนึ่งร้อยหก นะมีเมืองหนึ่งใหญ่มากที่เรารู้จักในอาณาจักรอโยธยาหรืออยุธยานั่นเองใหญ่มากมายมหาศาลเลยใหญ่มากใหญ่บึกบัก นะครับ ที่ไหนที่มีประเทศนั่นน่ะแล้วก็มีบุญกษัตริย์มีบุญบารมีมากๆก็จะมีช้างเผือกอโยธยามีช้างเผือกเท่าไหร่ลูกมีเจ็ดช้างแน่ เอ๊ะทำไมคุณแหลมถึงเรียกว่าช้างนะคุณแหลมทำไมไม่ใช้สรรพนามช้างว่าเชือก ใช่ไหมครับ คำว่าเชือกใช้กับช้างที่เป็น ช้างแบกงานช้างแบกล่างสุดกับช้างที่ทำศึกสงคราม แต่ช้างที่มียศถาตำแหน่ง นะครับหรือพระเสวตเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองปัจจุบันเนี่ยหรือช้าง ที่เป็นช้างเผือกเราจะทันสรรพนามว่าช้างช้าง คือช้างเท่ากับช้างนะครับก็เป็นเจ็ดช้าง นะ มีช้างเผือกเจ็ดช้าง สมัยนั้นเนี่ยมีพระเจ้าหงสาวดีชื่อ พระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าบุเรงนองหรือมีฉายาอีกฉายหนึ่งว่าผู้ชนะสิบทิศเออใครเคยอ่านเรื่องนี้แล้วรู้จักว่า ผู้ชนะสิบทิศแปลว่าอะไรครับแปลว่าไปชนะทั้งสิบเลย ไปไปสู้ที่ไหนไปไปรบที่ไหนก็ชนะไปทะลบที่ไหนก็ชนะหมดเลยนะครับเราจึงเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนองมีสารถึง พระมหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นพระมหาจักรพรรดิของ อโยธยามีช้างเผือกทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดเชือก ได้ข่าวว่าพระองค์มีบุญญาธิการมีช้างเผือกถึงเจ็ดเชือก เรา บุเรงนองผู้ชนะสิบทิศ อยากจะ ขอช้างสองเชือกเอามาเลี้ยงไว้ ที่กรุงหงสาของเรา จะเป็นการที่ดียิ่ง ให้ไหมครับ พระมหาจักรพรรดิให้มะ ให้มะ ขอให้ไม่ให้บางคนก็บอกให้มะ ให้เพราะว่าอะไรเพราะรู้ว่าพระเจ้าบุเรงนองนี่รบเก่งถ้าไม่ให้เดี๋ยวต้องต้องมีศึกสงครามแน่เลย หลังจากนั้นพระมหาจักรพรรดิ ก็ระดมเลยลูกเรียกมา เรียกข้าวฟ้าประชาชนมาถามมหาอมาตย์นะทุกคนเออเอายังไงดีบางคนก็บอกให้บางคนบอกไม่ให้บางคนบอกให้แล้วเดี๋ยวอยากได้อีกแทนที่จะขอสองเชือกก็กลายเป็นขอสามเชือก สามเชือกเป็นสี่เชือกห้าเชือกไม่รู้จักพอสักทีแล้วเราเราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ เราไม่ได้ตกเป็นทาสของท่านนี่เราถึงต้องให้ช้าง เนี่ยพระเจ้า พระเจ้าอยู่หัวพระพระพระเจ้าจักรพรรดิก็ ส่งส่งไป จดหมายว่าดูก่อนพระเจ้าบุเรงนอง ผู้มีอำนาจวาสนาบาดใหญ่เออผู้มีอำนาจวาสนาบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ภายในรัชกาลของท่าน ก็จะปรากฏให้พบและก็เห็น ช้างเผือกอีกมากมาย ไม่ต้องกลัวหรอก จดหมาย ฉบับนี้ที่ส่งไปถึงพระเจ้าบุเรงนองแปลว่าอะไรครับไม่ให้ แล้วหมายความว่าท่านรอสิเดี๋ยวก็มีคนเอามาถวายเองก็คือไม่ให้นั่นเอง เอ้าทำไมล่ะ ปรากฏว่าพระเจ้าบุเรงนองอ่านปุ๊บ โกรธมากเลย ไม่ให้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ เอาทหารข้าศึกไปรบซะเลยนะครับ เกิดสงครามแน่ นะ พระเจ้าจักรพรรดิเอ้ยไม่ได้แล้วเตรียมเตรียมเลยก็รวบเลยเอาจากทางเหนือก็มีหัวเมืองเชียงใหม่นะทางใต้ก็นครศรีธรรมราชนะครับ นะทางภาคตะวันออกก็มีจันทบุรีนะครับทางภาคตะวันตก ก็มี นครสวรรค์กับ อะไรล่ะดูที่ลืมอีกแล้วปึ๊บนะนะครับแล้วก็รวบรวมกันรวบรวมทหารเนี่ย ได้ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมห้าแสนคนเนี่ยสมัยก่อนนะสามสี่ร้อยปีนี่คือเยอะมาก เดาไว้เลยว่าสงสัยเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองจ้องมาบุกที่ด่านสามองค์นะครับปรากฏว่ามีข้าศึกมีไส้ศึกเขารู้จักคำว่าไส้ศึกไหม มีคนที่ไปอยู่ฝั่งเดียวกับเราแล้วเอาข่าวเนี่ยไปบอกพระเจ้าบุเรงนอง ว่าเราเนี่ยเตรียมทัพคอยไว้ที่ด่านเจดีย์สามองค์เพราะจากพม่ามาตรงนั้นนะใกล้ที่สุด ปรากฏว่าไงครับ พระเจ้าบุเรงนองไม่ใช่พระเจ้าบุเรงนองอ้อมมาทางนครสวรรค์ นะครับก็ตีค่ายนครสวรรค์แตกพ่ายเลยโอ้ค่ายเราเราเตรียมทหารอย่างนั้นทันไหมไม่ทันกลับมากู้ไม่ทันแน่เลยนะครับระหว่างรบก็สู้รบกันยาวนานมากจนเกิดโรค ระบาดขึ้นนะครับพร้อมกับเสบียงอาหารการกินก็หมดเกลี้ยงไป ก็ไม่รู้ทำไง นะครับก็ต้องยอมแพ้ ตรงที่นครสวรรค์ก็พ่ายแพ้ไป ทัพทั้งหมดนี่ก็ยกมันล้อมอโยธยาเลยล้อมไว้หมดเลยล้อมเลยโอ้โหมีมีกองทัพเรือนะครับมีกองทัพช้างสุดคณานับนะครับมีอาวุธยุทโธปกรณ์แถมมีปืนใหญ่ด้วยเลยแบบที่เจ๋งว่าอย่างเนี้ยคอยยิงต่อสู้ ก็ล้อมอโยธยาไว้หรืออยุธยาเนี่ยล้อมไว้นานเลย ล้อมไว้แปดเดือนโอ้แต่เราสบายเพราะว่าอะไร เมืองอโยธยาเนี่ยข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ไม่อดตายหรอกนะครับก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น แต่ปรากฏว่าเรามีไส้ศึกเพราะเราไม่รักกัน นะครับเราเราเห็นแก่อมิตรสินจ้างเห็นแก่สมบัติว่าทางฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็จะให้ซึ่งทำให้ไปคาบข่าวแล้วก็ไปบอกว่าเส้นทางลำเลียงอาวุธนะเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารที่จะใช้ผ่านเส้นทางนี้ พระเจ้าบุเรงนองพอพอรู้ข่าวที่ไส้ศึกมาบอก นะไส้ศึกคือคนอะไรคนทรยศ นะคนทุรยศที่ขี้โกงนะครับก็เอาปืนใหญ่เลยลงยิงนั้นยิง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 ตรงนั้นโอ้ปรากฏว่า พ่ายแพ้เลยเพราะปิดทางลำเลียงนะครับอาวุธและอาหารภายไม่กี่เดือนเท่านั้น กรุงศรีอยุธยาก็แตกพ่าย พระเจ้าบุเรงส่งสารไปยอมหรือยังล่ะต้องยอมไหมยอม แล้วนี้เขาขออะไรก็จะให้ตกลงเขาขอช้างเผือกเราต้องให้ไหมต้องให้และเพราะเราแพ้สงคราม เราพ่ายแพ้อย่างหมดรูปเลยนะครับเพราะเราเนี่ยไม่รักกันไม่สามัคคีกัน เขาเอาเอาเขาเอาช้างเผือกสองช้างไหมเปล่าเลยเขาขอสี่เลย เขาขอสี่ช้างเลยเอาไปเยอะเลยเอาเกือบหมดเลยเท่านั้นยังไม่พอ เขาบอกเลยว่าข้าวปลาอาหารทองคำที่หาได้แต่ละปีต้องส่งให้ส่งไปทางที่ <coughs> ส่งให้แก่พระเจ้าบุเรงนองเป็นบรรณาธิการ แล้วอะไรอีกล่ะเมื่อมีจับช้างป่าได้ปีละ ห้าสิบเชือกต้องส่งให้ คนไหนแพ้สงครามนี่ใช่ไหมครับก็ต้องส่งให้ผู้ชนะสงคราม ทำอย่างนี้อย่างนี้ถ้าไม่ให้ทำไมล่ะ มีตัวประกันตัวประกันนั้นนึงชื่อพระองค์ดำจับไปเลยแต่นี่ขาวไปหน่อยนะพระองค์ดำ ต่อมาพระองค์ดำเนี่ยก็ชื่อว่าพระนเรศวรนั่นเอง นะครับ เราเป็น เป็นพระนเรศวรเป็นเชยเป็นเฉลยศึกอยู่โอ้นานเท่าไหร่ครับสิบห้าปีนะ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่รักกันนั่นเองนี่คือที่มาของสงครามช้างเผือก แล้วเราสู้รบกันสมัยก่อนเพราะว่าช้างเท่านั้นเอง ช้างเผือกเท่านั้นเอง นะส่วนเรื่องของพระ <coughs> พระนเรศวรมหาราชเดี๋ยววันศุกร์ คุณครูพาไปดูที่พิพิธภัณฑ์สถานโอมีหมดเลยนะครับมีตู้จัดแสดงมีช้างมีให้เด็กๆเห็นเลยและมีการทำศึกยุทธหัตถีนี่ไงที่เราว่ายุทธหัตถีเกิดขึ้น เป็นการรบ บนช้างเท่านั้นนะ บนช้างทรงเท่านั้นนะ แล้วคำว่ายุทธหัตถีใช้กับ พระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นนะนะครับที่มาลบกัน นะครับดังนั้นอยู่ในภูมิภาคนี้ อยู่ในแถบประเทศ เอเชียนี้ตะวันออกเฉียงใต้นี้นั้นที่มี วัฒนธรรมมีประเพณีในการรบแบบนี้นะครับคือรบบนบนบนหลังช้างนะเดี๋ยววันศุกร์เด็กๆจะได้เจอไปไปเห็นว่าที่มาของชนชาติไทยนี่มายังไงเป็นยังไงนะครับ